สวัสดีครับ ผมชื่อ Chaivut ปุ้ยนะครับ เป็นพนักงานการรถไฟ ตอนเนี้ย ติดเชื้อโควิดมาจาก พี่ชาย ฮะแล้วก็ มี ผู้ป่วยติดเตียงเนี่ย น่าจะไม่รอดเหมือนกันเพราะได้ฟอกไต คนข้างล่างคือแม่ผม ก็น่าจะติดกันหมด ไอ้โรคเหี้ยเนี่ยแม่งสุดยอดที่สุดนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ายังไง แต่ดูสองคนเนี่ยไม่มีท่าว่า จะรอดเอาซะเลย ผมยังพอกินข้าวได้ ยังพอมียาสมุนไพรกินอยู่ ผมจะขอบอกกันว่า ป้องกันตัวเองให้ดีที่สุดนะฮะ แล้วถ้ามีหน่วยงานรัฐไหนที่ จะเข้ามาช่วยทัน ผมขอร้องนะครับ โปรดช่วยด้วยครับ นะ มันเล่นกันทั้งครอบครัวเลย ไอ้โรคนี้ มันโรคทำลายล้างที่สุดเลย ผมต้องใส่ออกซิเจนคาไว้เนี่ย เป็นมา2 วันแล้ว แล้วก็หยุดตั้งคำถามผมมากมายเลย ผมตอบไปก็ไม่มีใครมาช่วยผมเลย นะ ผมขอร้อง เดี๋ยวผมจะไม่รับโทรศัพท์ใครแล้ว ผมเหนื่อยมาก วันนี้ที่ผมอาการมันเพิ่มเนี่ยเพราะไอ้พวกที่ตั้งคำถามอยากจะแชร์ให้ เข้าใจ ประสานงานให้ผมไม่ได้ว่านะครับ แต่สุดท้ายมันก็ไม่มีใครมาช่วยได้หรอก เพราะว่า ไม่มีโรงพยาบาลไหนเขารับผู้ป่วยติดเตียงที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ นะฮะ ตอนนี้ผม ยังพอช่วยเหลือเองได้เดี๋ยวผมจะหายากินเอาก่อน จนกว่าไม่รู้จะหน่วยงาน รัฐไหนมาจะช่วย นะ ขอร้องนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ถ้าโทรมาแล้วมาขอถามชื่อถามนามสกุล ที่เกิดเหตุ ที่ไปเจาะตรวจ นะ พอได้แล้วผมเหนื่อยมากตอบคำถามจน ผม ไม่ไหวเนี่ยข้างหลังผมจะตายเลยยอมแพ้ เนี่ย แต่ผมก็ให้ออกซิเจนไม่ได้ เนี่ยดูดิ ผมเหมือนคนใจดำนะผม ไม่งั้นผมก็ตายแม่ผมมีเครื่อง แต่นั่งสลบอยู่เนี่ยจมกองอืดกองขี้อยู่เนี่ย24 ชั่วโมงแล้วนั่งท่าเนี้ย คุณเห็นใจผมหน่อย เนี่ย นะ กลายเป็นว่าต้องปล่อยตายกันทั้งบ้าน ผมก็งงเหมือนกัน นะ หน่วยงาน ไม่มี มีแต่ถามมายื่นมือไม่มีใครเข้ามาช่วยเลย โอเคนะครับ ฝากไว้ด้วย คนที่เป็นอย่างผมอ่ะน่าจะมีเยอะ นะครับ ถ้าโชคดีผมก็อยู่รอดต่อ แต่ผมไม่กลัวมันหรอกผมสู้มันอยู่ นะ แต่ตอนนี้ผมต้องมีเครื่องออกซิเจนสู้มันก่อน นะ แต่สองคนเนี้ย เจอกันชาติหน้าไว้ เป็ดพี่